มะเร็งเนี่ยบางอย่างเราก็ป้องกันไม่ได้ มันจะเป็นก็ดวงล้วนๆ แต่มันก็มีหลายอย่างที่เราป้องกันได้และเรารู้สาเหตุมัน ดังนั้นเราควรจะปรับตัวในส่วนที่เราป้องกันได้ ส่วนที่เราป้องกันไม่ได้ เรากังวลไปมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปกังวล ให้กังวลในส่วนที่มันแก้ไขได้แล้วเราไม่ทำ ถ้าบอกว่าไขมันพอก ตับกลายเป็นตับแข็งจะเสี่ยงมะเร็งในอนาคต เราก็ต้องป้องกันไขมันพอกตับ นิสัยที่ทำให้เป็นไขมันพอกตับก็คือกินอาหารหวาน เอ้าดื่มแอลกอฮอล์ล่ะ ดื่มแอลกอฮอล์ก็เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนที่ไม่เกี่ยวกับแอลกอฮอล์โดยส่วนใหญ่เกิดจากการอักเสบของตับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทานอาหารแปรรูปน้ำตาลต่างๆ พวกนี้ทำให้ตับอักเสบกลายเป็นไขมันพอกตับ เป็นตับแข็งแล้วก็เป็นมะเร็ง แล้วก็เรื่องของการติดเชื้อมะเร็งท่อน้ำดีเกิดจากพยาธิต่างๆ กินอาหารดิบบ้างอะไรบ้าง อาหารสุกๆดิบๆเราก็ต้องลดลงไหมปลาร้าทำให้สุกก่อนได้ไหม หรือว่าถ้าเกิดเราไม่อยากเสี่ยงเป็นมะเร็ง ไม่อยากเสี่ยงเป็นไขมันพอกตับ ลดน้ำตาลลงซิลดอาหารแปรรูปลงซิทำ IF ทานแป้งต่ำลดการอักเสบในร่างกาย ร่างกายก็จะเสี่ยงเรื่องของการอักเสบซ้ำ